มันเจ็ด
บัดมันสิไปมันเลยบอกพ่อพ่อซื้อเลขนี้เด้อว่าซั่น
ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อแสน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับนะมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปฟังพ่อแสนเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ
ไปหยังละลาว่าซั่น
ครับผม อ่าหวัดดีครับพ่อแสนครับผม
สวัสดีพ่อแสนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อ้าวพ่อแสนฝันแม่นมีแต่ผีมาบอกนะครับเด้อ
บ่แม่นผีเป็นคน
เฮ้เป็นคนดีพ่อ
ครับ
งวดนี้เป็นคนดีเอาคือว่า
คนคน
งวดมังหันโค้งสุดท้ายถือเป๊ะเลยบอก
โอ้ยหกสองก็มาเด่นเอาคักๆซะเว้ยว่าซั่นแหละ
ไปออกหกสามอีก
เอาหกสามเสืออยู่
บ่เขาเป็นมันเป็นแนวนี้ครับบ่
เอางวดนั้นก็ว่าอ่าเขาให้บอกเอาเงินไปถอยวัดสองวัดวันละสี่สิบ
เออ
มันออกทีหนึ่ง
มันก็บัดมาออกหาสองอีก
เออ
เออ
แสดงว่าต้องขึ้นลงเอา
เออของของพ่อแสนนี่ต้องขึ้นท้ายแต้มหนึ่ง
ขึ้นขึ้นลงเอาพี่น้อง
เอ้ ยว่ามาอีน้อยๆขึ้นบ้าน
เอาบัดนี้บัดนี้เอาฝันจังไหนพอครั้งแรกมือนี้งวดนี้ครั้งแรกฝันยังไง
เนี่ย งวดก่อนเนี่ยฝันว่าผู้หญิงเขามามาเล่นน้ำหันสองสามคน
เออ
มานี้เขาจะไปเขาก็เลยบอกว่าพ่อซื้อเลขได้ว่าสั่น
อืม
เจ็ดสี่ละว่าสั่น
งวดก่อนนี่
งวดนี้ละเจ็ดสี่ว่าสั่น
อ้วนงวดนี้
เออจะวันก่อนๆไปปุ่นมือฝัน
โอ้ตั้งแต่ตองวด
เออ
หลังเลขออกมือหนึ่งสองมือพอ
เออเออครับ บาทนี้
ว่าจังไดเกาะวันนี้เลยว่าว่าไปฟังชัดเนี่ย
เจ็ดสี่เจ็ดแปดเด้อ
บ่ผู้ใดมาหา
ผู้หญิง
มาหลายบ่
มาสามคน
อืม
ผู้หญิงมาสามคน
เออ
เล็กน้อยบ่หรือเป็นไง
ผู้ใหญ่
อืม
อืม
บาทนี้เขาจะไปเล่นบ้านไหนบ่บ่ไปน้ำบ่พ่อบ่ได้ไปเราก็ฆ่ากล้วยว่าซั่นไปซ่าว่าซั่นดอกผมว่าน่ะ
เออ บอนเข้าไปซะว่าที่
เออ เออ เขาเจ้าเลยไป อย่าลืมเด้อซั่นเจ็ดสี่เจ็ดแปดนะสี่เจ็ดสี่แปดเนาะซั่น
เจ็ดสี่เจ็ดแปด
อืม
สี่เจ็ด
สี่แปดเออ
สี่แปด เจ็ดสี่เจ็ดแปดโอ้เจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นบ่
อืม ครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่น้ล่ะ
โอ อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดสี่
บาดนี้ มาฝันขึ้นกวนเนี่ยอีน้อยๆเนี่ยเลยมาเว้าบาดนี่
โอ้ฝัน อืม
มันกวดดินเล่นอยู่
เออ
ไปจังไดล่ะลาว่าซั่นมันเล่นน้ำพ่อนี่ละว่าซั่นคนเจ็ดแปดปีนี่ละอายุนะเหลือเบิ่ง
เป็นคนบ่คือเป็นผี
เป็นคน
ฮู้จักบ่บัดนี้
เป็นคนละบาดนี้เราบาดมันสิไปมันเลยว่าพ่อพ่อซื้อเลขไว้เด้อว่าซั่นสี่หนึ่งสี่มาแน่
สี่หนึ่งสี่
ครับ เด็กน้อย
เล็กน้อย
ครับมันเป็นยังไงคือมาบอกให้กูจะเสียเงินแท้ว่าซั่นแหล้ว
ย่างนั้นย่างนั้นเลย
มือนายเอาเงินให้แล้วเนี่ยผมมาค่าว่าบูชาผมเอาเงินร้อยมาจุดธูปจุดเทียนเลยก็มาบอกคักๆเว้ยหนอ
เออ เออ
ง่ายเอาเงินให้จิ
นี่แล้ว
อืม
เพิ่นให้เงินร้อยหนึ่งกับมาไต่เทียนนั่นเนี่ยเพิ่นมาอยากได้โชคได้ลาภเด้อเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าให้เจ้าหน้าเออเพิ่นมายามยื้อยามถามข่าวจักเพิ่นอยู่ไสผมก็บ่ฮู้จักว่าซั่น
เออเออเออ
แล้วมาบอก
เป็นนิดหน่อยไม่ยิ่งหมดมากยิ่ง
บ่สองห้าศูนย์งวดก่อนนั่นน่ะ
โอ
เออ้
หมดทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ครับ
เอองวดนั้นได้
เอ้ย
เออเขาเขามาให้โค้งสุดท้ายบ่งวดนั้นน่ะงวดหาศูนย์น่ะสองหาศูนย์น่ะ
ยัง ครับ
โอ้ได้ได้หาสองกับสองหานั่นน่ะ
เอ้ย ครับ
อ
โอื้
ม
ยงวดนี้มีเท่านี้ล่ะฝันน่ะล่ะ
เออ
จังเป็นจัง
เออ
รอบเนี้ย
จักมันสิแม่นบ่แม่นอีน้อยๆมันกวดดินเล่นอยู่ง้อมง้อมอยู่เลาะขาเนี่ย
อืม
เออ
โอ้โห
มันนั่งกูเคี้ยขี้ดินของมันน่ะ
เออ
มันจะ
บัดมันสิไปมันเลยบอกพ่อพ่อซื้อเลขนี้เด้อว่าซั่นสี่หนึ่งสี่ว่าซั่น
สี่หนึ่งสี่
ครับ
เลขหาบตัวนี้
สามตัวพุ่นแล้ว
เออ
มันบอกอ่ะแต่สามสี่คนนั่นซุ่มเขาจะไปหาเงินนั่นเขาบอกสี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
ครับ
โอ้เขาบอกไปกลับพร้อมตัวนี้
เออสี่เจ็ดสี่แปดนั่นละว่าซั่น
โอ้สี่เจ็ดสี่แปด
เอาเลย เออโอ้นอว่าซั่นละมาเลี้ยงให้กูเสียแต่นอว่าซั่น
ใจขึ้นอยู่ด้วยจี
แต่เส้นก็บ่ทันได้จ่ายเบิดเด้อมื้อนี้ว่าซั่น
ยังสิมาบอกกูอีกเจ้
แต่ว่างวดก่อนเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยพอมันบอก
ครับ
หาสองกับสองศูนย์หาเนี่ย
ครับ
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
เอาเงินเพิ่นนี่ละเพิ่นให้เงินร้อยหนึ่งก็มาเสี่ยงเพิ่นมาขอโชคขอลาภ
เออเออ
อืม
นะ
ลองมือสิ
เออเสี่ยง
แล้วเขาอีเดียทั้งบนทั้งล่างเลย
ก็เลยเออเลยเว้าเพิ่นเจ้าที่เจ้าภูมิว่าซั่นผู้ขาอยู่นี่ละกับงัวกับควายนี่ว่าซั่น
อืม
แล้วบอกอีหลีว่านี่แม่เงินเด้
บอกเลยทั้งบนทั้งล่างเลยวันนั้น
เออบอกคักๆว่านี่
อืม
มื้อนี้
เฮ้
มื้อนี้สิบ่ลองให้อีกว่ามื้อนี้หาพอดีเสียงชั่วโค้งสุดท้ายเนาะ
ย
เออ
โอ้
รอบนี้ยักสิเป็นยังไง
แต่ว่า
ฝันแล้ว
เออ
อืม
ฝันแล้วแต่ว่าอีน้อยๆนี่มันก็เล่นอยู่ของมัน
เล่นของมัน
พ่อก็บ่ได้ไปถามเลขถามเบอร์มัน
บ่บ่ถามมันก็กวดดินลอกคานล่ะ
เออ
กวดไปกวดมาอืมมึงสิกลับที่พ่อว่าซั่นเออไปเวลาโชคดีว่าซั่นอืมพ่ออย่าลืมเด้อว่าซั่นสี่หนึ่งสี่ว่าซั่น
สี่หนึ่งสี่สามตัวหางเดียว
เออ
สร้างเว้าว่าหน่อยๆสร้าง
โอ้มันก็เลยไปเลย
ไปเลย
น้อยๆมันคือบอกเป็นจริง
เออ
แต่ว่า
อืม
ซุ่มผู้ใหญ่สามคนนี่เขาสิไปหยังก่อน
เขาจะไปเล่น ซุ่มเที่ยวเล่นละซุ่ม
โอ้
อืม
ลูกน้องหานะวะเถอะ
เออ
ชวนพ่อไป
เออ
เออชวนพ่อไปบ่ไปน้ำบ่วะที
เออ เออ มาส่วนคู่ไปสอนโรงเรียน
อืม
โอ้
แม่นแม่นแม่นบัดคู่ว่าคู่ว่าจังไดก็พอคู่ว่าบ่ไปดอกสิ
เออครู่ว่าอยู่น้ำข้วยว่าได้ไปเราว่าซั่นเออพวกหนูสิไปเราก็ลืมไปกันไป
เออ
โอ
บัดนี้
้
นักนักเรียนเลยให้เลขไว้
นอซั่น เออเขาก็เลยบอกไว้
ตัวใดก็พอ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อืมสี่เจ็ดสี่แปดเด้อว่าซั่น
สี่แปด อืม
พวก
ซุ่มนี่ขึ้นแต้มหนึ่งนี่นี่
อืม
บ่จักเด้อ ฝันเว้าถึงฝันให้ฟังซื่อๆ
เพราะว่า มาสุดนั้นก็เอาเงินในสี่สิบบาทไปถวายวัดสองวัดอ่ะ
เออ
มันก็มาขึ้นเป็นหาสอง
ครับ
ขึ้นลงเอาพี่น้องเพราะว่าแนวทาง
เออเออ
อืม
ของเพิ่นมันเอาง่ายๆมันสิ้นไปแนวนี้สิ้นขึ้นลงเอา
เออของ เออ เออสิเป็นแนวนี้
ถ้าถ้าขึ้นลงเอานี่ว่ามันคือสูงวด
เออแต่ว่าเอาทดลองมึงดู สี่เก้า นี่
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนาะ
เออที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเนี่ย อ่าลองขึ้น
นี่มัน
อันที่แม่นมันที่ตรงเป๊ะซะเอาขึ้น
เออ หนึ่งเออหนึ่งกับศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากันเนาะสี่หนึ่งสี่นี่มันหนึ่งกับศูนย์มีค่าเท่ากัน
อืม
ครับ
อืม
เออผมก็มาคิดดูเนี่ยเด็กน้อยนี่
อืม
มันเป็นหนึ่งหนึ่งกับศูนย์มีค่าเท่ากันคันกูซื้อกูจะซื้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งในใจเดียวนี่ว่าเราไป
โอ้ในใจคิดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
หางบ่ทันเฮ็ดมัน
สิมีสี่ศูนย์นำ
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันว่าซั่นดอก
เออเออเออ
อืม
อืม สี่ศูนย์บ่คือศูนย์สี่พอ
สิซื้อถึกกลับนี่ละสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ละ
ครับ
เออในใจอะว่าเราไป
ครับ
มันฝันเออ
กันไว้ให้ครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าบ่แน่เนาะครับเนาะ
ขึ้นลงเอาของเพิ่นน่ะ
เออขึ้นลงเอาอืมแต่ว่าขึ้นไว้ให้หมดลงไว้ให้หมดแล้วนี่
อืม
แม่นอยู่ในอยู่ในหน้ากระดาษกันเดียวเนี่ยแหละ
เออ เออเออเอาเลยครับเอฟซีครับผมเอาพอ
พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเอา ให้พ่อประจับให้พี่น้อง
ไปเห็นนะ แม่นบ่
นี่พี่น้อง เอฟ ซี
ครับ เอฟ ซี ครับผม
จังเป็นจัง
อ่า
มันบ่แม่น
สามตัวบ่
บ่แม่นหมอบอกเลขนี่หมอฝัน
เออ อันนี้เป็นความฝัน
เออเป็นหมอฝันซื่อๆเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
เออเราความฝันให้ฟังนะครับ
เจ้า
เออ
เนาะเอฟ ซีครับผมเออ
ฝันกับฝันแม่นๆได้แล้วงวดศูนย์ห้าสองเนาะ
แมน ศูนย์สองเข้าตรงตรง
งวดถือเจ็ดหมื่นก็ ฝันคัก
อืม
เออ
ก็ถือคักอีหลีเด้
อืมครับผม
จนได้ฟ้อนก็หม่องเลยดิ
เออ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
เออว่าซั่นแหล้ว
เอฟซีครับผมสำหรับ
ตัวแสนฝันแม่นพี่น้องฝันแม่นอีก
อ่า ครับผมแนวทางของพ่อแสนเลขฝันล้วนๆนะครับว่าบางครั้งกับผีมาบอกบางคนกับบางครั้งกับคนมาบอกแต่ว่างวดนี้เด็กน้อยนี่บ่หูจักหน้าขาหน้าตา
เออ อืม
เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่สามคนหูจักกันอยู่
จักซุ่มเคยเล่นนำกันนั่นละ
แต่ว่าเด็กน้อยอาจจะเป็นผีก็ได้เพราะว่าบ่หูจักเคยบ่
<laughs>
แม่น
อืม
เด็กหน่อยนักเรียนไปกัน
เออเด็กน้อย
อ่ะโชว์หมายลำรวยครับพี่น้องเอฟซี
ครับผม เอาโชคโชคมันหมานำลำด้วยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแสนอะไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่